สวัสดีครับครูซอนะครับอาจารย์ดรสทาศัย พงศ์หิรัญนะครับปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่สาขาวิชาศิลปะการแสดงคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับ ผลงานสร้างสรรค์นะครับเป็นละครเพื่อการอ่านนะครับชื่อเรื่องราชาชอบเรื่องโกหกครับเงินสนับสนุนที่ได้นะครับก็เป็นเงินรายได้ของคณะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ตัวงานสร้างสรรค์ครั้งนี้นะครับก็เริ่มจากการที่สนใจในคำว่า active learning ในอดีตเนี่ยเวลาเด็กประถมเด็กมัธยมเขาเรียนพวกการอ่านกันเนี่ยพวกละครเขาเรียกเนื้อหาในวิชาภาษาไทยอ่ะเขาก็จะเน้นเป็นลักษณะของการอ่านการรับรู้ก็จะเป็นแบบแค่จดจำแต่คราวนี้พอเรารู้สึกว่า active learning อ่ะมันน่าสนใจแล้วมันสามารถเอาไปใช้ในรายวิชาพวกนี้ได้และสามารถทำให้เด็กจดจำบทวรรณกรรมจดจำละครจดจำความรู้อะไรได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นผ่านกระบวนการใช้ละครซึ่งละครเป็นส่วนหนึ่งของ active learning เวลาทำละครเนี่ยละครมันตอบโจทย์ทุกมิติของการเรียนรู้เลยทั้งการอ่านการฟังการจดจำการแสดงออกละครเพื่อการอ่านหรือว่าเรียกว่า Reader theater ก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมและแบบฝึกหัดที่เด็กเขาได้ผ่านกระบวนการในการฝึกฝนจากการเรียนรู้ด้วยการกระทำที่ไม่ใช่เรียนรู้แค่การมองเห็นหรือการอ่านอย่างเดียว ครูสร้างสรรค์ในรูปแบบของละครเพื่อการอ่านคือ Reader theater เลยนะฮะก็คือนำบทวรรณกรรมนะฮะชื่อเรื่องราชาชอบเรื่องโกหกแหละซึ่งละครเรื่องนี้มันก็เป็นบทที่เราอ่านกันอยู่แล้วเป็นนิทานคำกลอนมาสร้างอยู่ในกรอบของละครเพื่อการอ่านหรือ Reader theater นะฮะคือรูปแบบของมันจะเป็นลักษณะของไม่เน้นการท่องจำบทแต่เน้นเรื่องการอ่านการตีความและการวิเคราะห์ตัวละครผ่านการเล่าเรื่องจากเสียงเด็กก็จะได้ฝึกเรื่องเกี่ยวกับจินตนาการเพิ่มด้วย ขั้นตอนในการสร้างงานสร้างสรรค์ครั้งนี้นะครับครูก็แบ่งเป็นช่วง pre-production production แล้วก็ post production เป็นสามส่วนหลักๆนะครับในช่วง pre-production เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ครูก็ทำงานกับตัวตัวสคริปต์ตัวบทตัวนิทานคำกลอนรวมไปถึงครูก็คัดเลือกนักแสดงที่จะมาใช้มาร่วมแสดงในกิจกรรมนี้นะมีการออดิชั่นจากดูจากทักษะความสามารถแล้วก็บุคลิกภาพกายภาพด้วยนะครับแล้วก็มีการคัดเลือกทีมงานนะครับที่จะมาช่วยดูเรื่ององค์ประกอบอื่นๆเช่นองค์ประกอบศิลป์ในแง่ของการใช้แสง costume เสื้อผ้านะครับแล้วก็มีการซ้อมการแสดงด้วยนะฮะส่วนในช่วงของ Production ก็อย่างที่เราเห็นกันก็คือเป็นการแสดงจริงแล้วก็ post production เนี่ยหลังจากที่การแสดงจบเนี่ยครูก็มีการมานั่งสรุปงานและคุยกันอีกรอบหนึ่งว่าทิศทางถ้าเราสามารถสร้างงานซ้ำอีกครั้งนึงได้มีอะไรที่เราต้องแก้ไขปรับปรุงบ้างนะนี่ก็เป็นขั้นตอนในการสร้างสรรค์งานของครู ก็ครูได้ค้นพบว่างานชิ้นนี้มันเห็นส่วนผสมของบทละครคำกลอนที่เป็นแบบไทยกับการนำเสนอแบบตะวันตกก็คือ Reader theater มากไปกว่านั้นเนี่ยครูเห็นด้วยว่า ละครของครูเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการผลิตงานสร้างสรรค์อย่างเดียว แต่มันมีโอกาสสามารถนำไปใช้ในชั้นเรียนได้ด้วยสำหรับนักเรียนที่จะต้องอ่านนิทานคำกลอนนี้แล้วเขาก็แค่อ่านให้ผ่านไปเบื่อๆไปวันๆเปลี่ยนเป็นให้เขาได้เห็นเป็นรูปแบบจากคำกลอนปกติเป็นการแสดงและที่สำคัญคือเด็กจะได้พัฒนาเรื่องเกี่ยวกับจินตนาการในการชมละครด้วย